ดียามเช้านะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูปลาดุกนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาสูบน้ำแล้วก็จับปลาเพื่อไปขายนะครับ ตอนนี้อายุปลาก็จะเกือบปีได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะจับแล้วก็ไปขายนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่า ปลาประมาณ 500 ตัวจะได้กี่บาทครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำก็ใกล้แห้งแล้วนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนหลังจากที่จับแล้วผมก็เอาปลามาใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปขายพร้อมๆ กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่รับซื้อปลาแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ปลายังอยู่ไหม ไม่เก็บ โอ้ นี่ครับ ปลาอะไร เก็บครับผม ที่นี่จะเป็นที่รับซื้อปลาแล้วก็ขายพันธุ์ปลาด้วยนะครับ นี่ครับ จะเห็นไหมครับ นี่คือปลาที่เขารับซื้อจากลูกค้านะครับ นี่ครับ บ่อใหญ่เลยนะครับ มีฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวสิ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ ที่นี่เขาจะขายแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นจะมีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รอคนงานมาตักปลา มาชั่งปลานะครับ ตอนนี้คนงานไม่อยู่นะครับ Ikan buaya แปลว่าปลาจระเข้นะครับ ตัวใหญ่นะ จริงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านญาติของแฟนครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านน้าของแฟน ส่วนบ้านนี้ก็จะเป็นน้องสาวของน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับ นี่ครับ ดูปลาหมอ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับ อันนี้จะเป็นปลาดุกนานะครับ นี่ครับ ปลาดุก ปลาที่ผมเลี้ยง ผมก็ซื้อจากที่นี่แหละนะครับ นี่ครับ ดุกรัสเซียยักษ์ตัวละ 2.30 นี่ก็จะเป็นบ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ปลาสลิด Gapo ke sepak? Ke sepak eh. เห็นไหม Cicak ike. Sepak gapo ni? ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนกยูง ปลาหางนกยูงครับ นี่ก็ปลาดุกรัสเซียเช่นกันนะครับ ปล่อยน้ำเพื่อให้ออกซิเจนให้กับปลาครับ นี่ปลากัด Comel. ครับ ตอนนี้พี่เขากำลังชั่งปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวนะ Di mana aja?